เผยข้อมูล Galaxy S ยี่สิบหก Ultra ยังคงใช้กล้องหน้า Punch Hole ไม่ใช่ใต้จอ ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือของ Samsung Galaxy S ยี่สิบหก Ultra ออกมาบ้างแล้วนะครับ โดยจะเป็นรุ่นที่มาต่อจาก เอส ยี่สิบห้า Ultra ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลบางอย่างเผยออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยจอมหลุดอย่าง Panda Flash Pro ได้โพสต์ผ่าน X ว่า Galaxy S ยี่สิบหก Ultra จะมีขอบจอที่บางกว่าทำให้มีอัตราหน้าจอต่อตัวเครื่องที่กว้างกว่าเมื่อเทียบกับ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra โดยที่เทคโนโลยีกล้องหน้าใต้หน้าจอหรือ Under Display Camera ก็จะยังคงมีเฉพาะใน Galaxy ซี โฟร์ เท่านั้น โดย เอส ยี่สิบหก Ultra จะยังคงใช้ดีไซน์กล้องเจาะรูหรือ Infinity O เหมือนเดิมครับ โดยมีกล้องเซลฟี่ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล และหน้าจอ Infinity O เช่นเดียวกันกับรุ่นเรือธงในปัจจุบันครับ และอีกอย่างที่ไม่น่าได้อัปเกรดคือการชาร์จเร็วที่ยังคงที่ สี่สิบห้า วัตต์ ซึ่ง Samsung ใช้ความเร็วนี้มาหลายปีแล้วครับ สเปคที่ได้แน่นอนเลยก็คือการอัปเกรดชิปประมวลผลรุ่นใหม่ที่จะเป็น Snapdragon แปด Elite สอง แต่บางภูมิภาคจะได้ Exynos สองพันหกร้อย นะครับ